แท็กซี่ไฟฟ้าแท็กซี่ไฟฟ้านี่เรานำเสนอแทบทุกวันนะใคร
อืม
ก็ออกแท็กซี่ไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้านี่แบไต๋ BRIEF เอามานำเสนอทุกวันค่ะเราจะอัดเข้าไปค่ะเรื่องของ EV นี่รถยนต์ EV นะคะ Hyundai Mobis เปิดตัวแนวคิดสร้างซีรีส์รถแท็กซี่
อืม
m.vision ค่ะ เป็นรถพลังงานไฟฟ้าสำหรับใช้ในเมืองเรียกว่า
ว้าว
m.vision X และ m.vision POP โดยรถแท็กซี่ทั้งสองแบบของ Hyundai Mobis นี้นะคะจะเสนอประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้ขับขี่ให้มีส่วนร่วมกับการเดินทางมากขึ้น ซึ่งแนวคิดนี้ทาง Hyundai บอกว่าได้ไอเดียมาจากยุคหลังการแพร่เชื้อของโควิดที่อยากจะนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆและที่สำคัญก็คือว่าต้องการลดการสัมผัสให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ
อืม
รถรุ่น m.vision POP จะเป็นแท็กซี่ขนาดเล็กเห็นไหมเล็กๆแบบนี้รองรับผู้โดยสารได้เพียง2คนสามารถเชื่อมต่อกับผู้ใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนได้
อืม
ส่วนรุ่นใหญ่รุ่นเล็กนี่คือ m.vision POP รุ่นใหญ่คือ m.vision X รองรับผู้โดยสารได้4คน มีพื้นที่กว้างขวางและล้อมรอบทุกด้านด้วยหน้าจอแสดงผลแบบโปร่งใสค่ะ
อืม
Hyundai Mobis บอกว่าเทคโนโลยีที่ออกแบบใหม่นี้ผู้ใช้งานสามารถใช้สมาร์ทโฟนเชื่อมต่อกับพวงมาลัยได้เลยคือเรามีสมาร์ทโฟนใช่ไหมเราเรียกแท็กซี่ไฟฟ้าของ
ฮะ
Hyundai มาขึ้นไปปุ๊บเอาสมาร์ทโฟนนี้เชื่อมต่อกับพวงมาลัยได้เลยค่ะเพื่อจะควบคุมรถซึ่งสมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อกับ
อืม
interface จะกลายเป็นเหมือน cockpit เนี่ยเหมือนห้องนักบินค่ะ ขณะเดียวกันระบบล้อก็จะเป็นแบบหมุนมีชื่อเรียกว่า
อืม
e-corner จะช่วยให้ล้อรถหมุนได้ถึง 180 องศาทำให้สามารถเคลื่อนที่จากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งได้สะดวกขึ้นและสามารถจอดรถแบบแนวขนานได้และยังช่วยให้หมุนรถได้แบบ 360 องศาหากมีพื้นที่เพียงพอด้วยค่ะ
นี่ทีนี้มาดูเรื่องความต่างกันหน่อยนะครับระหว่างรุ่นเล็ก2ที่นั่งที่เรียกว่า m.vision POP กับรุ่นใหญ่4ที่นั่งที่เรียกว่า m.vision X นะครับจริงๆก็ต่างกันเพียงเล็กน้อยนี่ Hyundai นี่เขาไม่ได้เอาภาพกราฟิกมาขายฝันแล้วอย่างเดียวนะเขาผลิตรถต้นแบบไปวางไว้ด้วยนะครับนี่ในโชว์รูมให้เห็นว่า
อืม
Hyundai
อืม
Mobis หน้าตาเป็นแบบนี้ ทีนี้ขนาดห้องโดยสารเนี่ยนะที่ว่า4คนกับ2คนอันนี้อัดไปด้วยเทคโนโลยีสร้างสรรค์นะครับทีมงานเขาตั้งชื่อว่า X ก็เพราะเฉลิมฉลองการขยายตัวของ3สโลแกน 1ก็คือ expansion นะ
อืม
expansion ก็ เป็นการ เป็นการเชื่อมต่อ ส่วน experience นะก็คือการสำรวจใช่ไหมการประสบการณ์ต่างๆ
อือฮึ
แล้วก็
อืม
expedition นะ expedition ก็การสำรวจไปในพื้นที่ใหม่ๆ ฉะนั้นโดยความหมายตัว X นี้ก็จะหมายถึงแบบนี้นะครับ ประสบการณ์การเชื่อมต่อ การสื่อสาร แล้วก็เรื่องการสำรวจพื้นที่ใหม่ๆนะครับ ฉะนั้นหน้าต่าง 360 องศาที่มองได้รอบของ m.vision X ถูกออกแบบมาให้เปลี่ยนเป็นจอแสดงผล ที่คุณเห็นที่มีกราฟิกเนี่ย
อืม อ๋อนี่ไงเขามีจอแสดงผล
มันจะเป็น ใช่ มันเป็นจอใสฮะ
อืม
กล่าวคือว่าคุณมองออกไปข้างนอกคุณเห็นวิว
อ๋อ
แต่มันจะมีกราฟิกเนี่ยมาแสดงผลขวางไว้ด้วยนะครับก็เป็นระบบความบันเทิงภายในตัวรถนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม
จะชมกีฬา จะดูภาพยนตร์หรืออะไรต่างๆ แต่ว่าอันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่คอนเซปต์ไว้ก่อน ของจริงก็ต้องเป็นข้อมูลการจราจรแหละ ว่าจะไปถึงเมื่อไหร่ หรือไม่ก็โฆษณา หลักๆเลยถ้ารถแบบนี้ออกมาวิ่งจริงๆ ก็คงมีบริษัทที่ทำหน้าที่ขายสื่อโฆษณาใช่ไหมครับ เข้าไปบนหน้าจอแบบนี้ คุณสม
อืม
บัติเด่นอีกอย่างก็คือช่วยให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถจะควบคุมระบบคล้ายๆกับห้องนักบิน ผ่านการแสดงผลจอประมาณ 28 นิ้ว
มือถืออา
ใช่ ฉะนั้นสื่อสารกับผู้โดยสารก็จดจำท่าทางลดภาระการสัมผัสต่างๆ
อืม
แล้วก็อนุญาตให้ผู้โดยสารเนี่ยควบคุมฟังก์ชันการขับขี่ได้เอง ที่ตลกก็คือรถคันนี้ ออกไป ขยับเขยื้อนอยู่กลางถนนเนี่ย พอผู้โดยสารเรียกด้วยแอปเนี่ย พอมาจอดปุ๊บ ผู้โดยสารขึ้นไปเนี่ยขับเองนะฮะ คือขับเองได้
ขับเอง
ขับเองได้ แต่ว่าทั้งหมดนี้มีโหมดขับขี่อัตโนมัติก็คือ AI คอยจัดการ แล้วก็มีการฆ่าเชื้อโดยแสง UV นะ อันนี้ใส่มาหน่อย เพราะว่าโควิดมาไง ก็เลยต้องมี อ้างความชอบธรรมนิดนึงนะพวงมาลัยนี่มีการฆ่าเชื้อด้วยแสง UV นะแสง UV ก็แดดนั่นแหละครับนะหรืออาจจะมีการปล่อยแสงออกมานิดหน่อย เพื่อจะฆ่าเชื้อโรคในรถโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เมื่อผู้โดยสารชุดหนึ่งลงจากรถ แล้วก็ก่อนจะต้อนรับผู้โดยสารชุดใหม่นะครับ แต่ตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น รูปทรง futuristic มากๆ ออกแบบเป็นอนาคตมากๆ ฉะนั้นถ้าเกิดออกมาเคลื่อนไหวอยู่บนท้องถนนจริงๆ พอจะเห็นภาพแล้ว ไม่ได้มีแค่ Hyundai เจ้าเดียวที่คิดเรื่องนี้ ผมมีความเชื่ออย่างมากนะครับ
อืม
ว่าไอ้ระบบการเรียกรถด้วยแอปในอนาคตเนี่ย จะด้วย Grab จะด้วย Uber ในต่างประเทศที่ยังดำเนินกิจการอยู่เนี่ย อีกหน่อยมันก็จะเป็นหน่วยการลงทุนครับ ของคนที่ซื้อรถขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเองอัตโนมัติ
อืม
ส่งตัวเองที่ทำงานเสร็จก็ปล่อยออกไปในท้องถนนเพื่อให้ไป
ไปขับรถ
รับงานต่อ
อ๋อ
ใช่
ค่ะ